อ้อมปู่เอ้ยพี่แม่เรียนถึงกะขออ่อนขอย่อมลูกหลานเป็นอยู่ตะกรุงเทพพุ่น มีเฮอเตเปหรือหน้าหลักอายบ้านหลักอายเมืองได้เนี่ยที่มันลงล่างควางเฮือนให้ลูกโตหลาน
นุ่งผ้ากระเตียว แพร่พาดบ่า เขามีนะครับอันนี้คือเขาเห็นเขาไปอยู่ไปสือเบ็ดสือกลางเขาไปหาอยู่หากินนโนหาอาหารนะครับ
อันกินก็โหโดนนั้นมาพัดซุ่มแม่ห้างแม่ไม้เดี๋ยวมีปันให้เขากิน เช่าเฮิรนเขาเลยยั่งมันได้มีลมลง
หลังจากเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสลงสำรวจพื้นที่ป่าหนองกองหิน ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ว่ามีฐานปราสาทหินและสาน้ำโบราณอยู่ในป่าลึก และเชื่อว่าจุดนั้น เคยเป็นชุมชนขอมที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เป็นที่สิงสถิตของเทวดา หรือเป็นเมืองบังบด ซึ่งผู้คนที่นั่น มีการดำเนินชีวิตคู่ขนานไปพร้อมกับบ้านเมืองของเรา หากแต่อยู่ในอีกมิติที่เราไม่สามารถมองเห็นผู้คนในเมืองนั้นได้ การสำรวจซากเมืองโบราณณชุมชนโนนหอมยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากเราได้รับคำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่อีกว่า ไม่ไกลกับหนองกองหินมากนัก พบเสาไม้โบราณกว่า 1,000 ต้น ซึ่งปักอยู่กลางหนองหาก ที่อยู่ในยุคเดียวกันกับโบราณสถานหนองกองหิน เมืองบังบดในตำนาน ที่คนในพื้นที่ต่างรู้จักกันดี วันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมสำรวจเสาไม้ปริศนานับพันต้น กลางหนองน้ำโบราณ ติดตามไปพร้อมกันครับ ผมเดินทางออกจากเมืองสกลนคร มุ่งหน้าสู่บ้านโนนหอม ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตร ผมได้ไปพบพ่อสอนชัย อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหอม ท่านได้เล่าเรื่องตำนานของเสาไม้ให้เราฟัง ซึ่งทำให้เรารู้ว่า จุดที่พบเสาไม้จำนวนมากนั้น ชาวบ้านเรียกว่า ดอนเสาเฮือน
ในบริเวณนั้นนะครับมันมี เสาไม้ที่ เป็นคล้ายๆกับเสาเฮือนหรือว่าเป็นห้องเป็นที่อยู่อาศัยของคนเฮานี่แหละนะครับ มันก็เลยเขาก็เลยฮ้องว่าหนองเสาเฮือนนะครับ เพราะว่าในบริเวณนั้นมันก็มี วัตถุที่มัน ลือย่างมากก็คือพวก ถ้วยซ้ำล่ามไหนี่แหละครับ สิ่งของเครื่องใช้นะครับแบบสะมองไปเลยสะตำเขามาเนี่ยนะครับเป็น สิ่ง ที่เฮาใช้ในครัวเฮือนถ้ามันมีลงเรือเฮือมาเฮาเห็นนะครับก็เลยเพิ่นก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นหนองเสาเฮือนนะครับ แล้วก็ เพิ่นก็ เคยเห็นว่าในบริเวณนั้นนะครับมันเป็น บริเวณคล้ายๆกับ มีคนอยู่อันนี้คือความเชื่อหรือว่าเป็นความฝันเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับว่ามีครอบครัวมีพ่อแม่มีโง่ควาย นะครับมี สิ่ง สัตว์เลี้ยงนะครับมีเป็ดมีไก่นะครับอันนี้คือในความฝันนะครับเพิ่นเล่าให้ฟังแต่อย่างน้อยนะครับแล้วก็ ในบริเวณนั้นนะครับกับยังห่างออกไปกับมีหนองเสาลายหนองเสาลายกับมีคล้ายๆเป็นเสา คล้ายๆไห่โซนหรือว่าเป็น เคาะโง่เคาะควายเนี่ยนะครับ หรือว่า เป็นหม่อนเอ็ดไห่เอโซนเพิ่นนะครับตะกี้นะครับคำว่าหนองหะนะครับหนองหะนี่ ที่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนะคือน่ะมีแม่นหนองนะครับมันก็หล่มลงหรือว่ามันพื้นดินมันทรุดลงมันต่ำลงมันล่มลงความเชื่อก็คือว่ามันล่มลงนั่นแหละนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ามาแต่พุทธละแต่ ประวัติศาสตร์ของหนองหานนะครับต่อมาจากหนองหานกับมันเป็นหนองหะ นะครับผาแดงนางไอเพราะว่า เพิ่นว่ามาในหมู่บ้านนี่ไปกินเศษกระเหาะดอนของผาแดงนางไอแล้วก็มาหะแต่พี่นะครับมาหะแต่ หนองหะพี่นะครับก็เลยล่มลงเป็นหนองนะครับในบริเวณนั้นก็เลยล่มลงแล้วก็ลายพื้นที่ที่เป็นหลักฐานไว้นะครับมีว่านะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆถ้วยซ้ำล่ำไห้หรือ ค้องกองเนี่ยก็ยังมีนะเศษเป็น ของจะเก่าก็คือ ไหไพ่หรือ ค้องที่เป็น ทองเหลืองทองแดงนี่นะครับมันเพราะว่ามีค่อยคุก่อนนะครับ
พ่อผู้ใหญ่สอนชัยได้บอกจุดที่พบเสาไม้โบราณ และก่อนจะไปถึงจุดที่พบเสาไม้โบราณ ท่านขอให้ผมไปกราบสักการะขอขมาดอนปู่ตาประจำหมู่บ้านโนนหอมโดยชาวบ้านเชื่อว่าป่าแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของเหล่าเทวดาเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามทุกคนลบหลู่หรือล่วงเกิน ครับทุกคนครับหลังจากที่ผมมาไหว้ขอปู่ตาครับตามคำแนะนำของคนเฒ่าคนแก่ ของชุมชนเผ่าภูไทยบ้านโนนหอมจากนี้ผมก็จะไปจุดที่ชาวบ้านบอกว่าพบเสาไม้จำนวนมากครับกว่า 1,000 ต้นปักอยู่กลางหนองหากซึ่งเป็นหนองน้ำโบราณเก่าแก่ประจำบ้านโนนหอมครับ ก็ติดตามไปพร้อมกันครับ จุดที่พบเสาไม้โบราณอยู่กลางหนองหากกินเนื้อที่ประมาณ 40 ไร่ ซึ่งในหน้าแล้งจะพบเสาไม้โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินจำนวนมาก ระยะห่างประมาณ 1-2 เมตร จากการสำรวจของชาวบ้าน คาดว่ามีเสาที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินอีกกว่า 1,000 เสา สันนิษฐานว่าจุดนี้อาจเป็นบ้านเรือนในยุคขอมโบราณ จากการสังเกตเสาไม้ดังกล่าวมีขนาดที่แตกต่างกัน เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 10 ถึง 30 เซนติเมตร มีความยาวเฉลี่ยตั้งแต่ 4 ถึง 8 เมตร โดยลักษณะเสามีการถากให้อีกด้านหนึ่งแหลม เพื่อใช้ปักลงไปยังพื้นดิน พ่อใหญ่สอนชัยเล่าว่า
ผ้ากระเตียว
เคยมีคนมาลักขุดเพื่อนำเสาไป
แพร่ผาดบ่า
แต่ก็ต้องนำมาคืนทุกราย เนื่องจากฝันว่ามีคนโบราณตามมาเอาเสาคืน ถ้าไม่คืนจะต้องมีอันเป็นไป ในสมัยโบราณในวันพระ ชาวบ้านโนนหอมจะได้ยินเสียงปี่เสียงตีกลอง ดังอึกกระทึกมาจากดอนเสาเฮือน บางคนเห็นผู้สูงอายุใส่ผ้าโจงกระเบนเดินรอบหนองหาก คนเฒ่าคนแก่บอกว่า จุดนี้คือเมืองบังบด
ความเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์บ่นะครับความศักดิ์สิทธิ์นี่ ลงไปนะฮันแล้วมันก็สิเย็นชีวิตเลยนี่มัดคนโหลุกพุ่นละ <laughs> นะครับ ความฝันพร้อมนะครับแล้วก็สิ่งที่เฮาเอ็ดผิด คือไปต้องไปสู้เพิ่นมีในขอบได้สั่งเพิ่นผิดเพิ่นก็ มันก็สิมีเหตุเพศภัยขึ้นมา ในหมู่บ้านในครอบครัวในตัวเองนะครับเวลาเพิ่นไปเยา นะครับป่วยไข้ได้ป่วยมากกับเยากับหมอเพิ่นก็สิบอกว่าพิษพีนองหาเด้อพิษพีนองเสาเฮิรนเด้อนะครับก็ต้องนำสิ่งของไปแก้ไปเบาะเพิ่นไปบนไปแก้ไป ขอขมาเพิ่นนะครับในเรื่องของความเชื่อนะครับบางคนเขากับ ก็เห็นเพื่อมีนะครับก็เห็นว่าเป็นคู่เป็นคนเป็นคนตะเก่า นุ่งผ้ากระเตียว แพร่พาดบ่า เขามีนะครับอันนี้คือเขาเห็นเขาไปอยู่ไปสื่อเบ็ดสื่อกลางเขาไปหาอยู่หากินนะโนหาอาหารนะครับมันก็ เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อถือของไทยเฮามันก็ คือว่าผู้ไทยเนาะครับก็ <coughs> เชื่อพูดผีปีศาจพูดเชื่ออัน มีเหตุซักหลักเมืองอยู่แล้วนะครับแบบ เยอะเล่าเยอะเว้าเฮอลูกเฮอหลานไทยเฮาฟัง เป็นสืบทอดต่อไปนะครับเพื่อเพิ่นได้เบิ่งว่าตำนานนองหะ มันมาแต่เลอหรือว่าตำนานนองหะมาแต่นองหานมาแต่ผาแดงนางไอนะครับเมื่อยุคพุละสมัยคอมสมัย ค่าหอมดำดินพุ่นละนะครับมันรุ่งเรืองพุ่นละนะครับก็ตอนนี้ก็ เลยมาเว้าเฮอลูเฮอหลานให้เฮาฟังนะครับเพื่อได้สืบทอดและได้ฟังไว้อาจจะเป็นนิทานเป็นพื้นเป็นที่เรียกก็ตามนะครับก็เฮอได้สืบทอดไว้ต่อไปมื้อหน้านะครับ
จากการสำรวจของดร.สันเพชรคำอดีตผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นไปได้ว่าจุดที่พบเสาไม้โบราณนี้เคยเป็นบ้านเมืองของขอมในอดีต เพราะขอมเรืองอำนาจในดินแดนแถบนี้พบโบราณสถานที่สอดคล้อง ซึ่งอยู่ในยุคสมัยเดียวกันเช่นปราสาทภูเพกปราสาทนารายณ์เจงเวงปราสาทดุม จากที่สอบถามชาวบ้านนะครับชาวบ้านบอกว่าเสาไม้ที่เห็นในหนองห้าครับก็มีการ ตอนที่มีการขุดลอกเสาก็ได้ให้แมคโครเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาตั้งโชว์ไว้ก็จะมีอยู่3จุดครับจุดหนึ่งก็เป็นวัดบ้าน จุดที่2ก็จะเป็นริมหนองหาก และจุดที่3ก็จะเป็นวัดป่าโนนหอมก็เพื่อให้ประชาชนหรือว่านักศึกษาคนรุ่นใหม่ได้เรียนได้ศึกษาครับว่า เสาที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ย เขาสร้างไว้เพื่ออะไรซึ่งตรงนี้ยังเป็นปริศนาครับเรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าเสาจำนวนมากที่ปักอยู่กลางหนองหาก เขาเอามาปักเพื่อวัตถุประสงค์อะไรหรือว่าจุดนั้นเคยเป็นบ้านเรือน อย่างไรก็ตามเสาไม้นับพันต้นยังคงทิ้งปริศนาให้เราได้ศึกษากันต่อไป ปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเข้ามาสำรวจ การศึกษาเรื่องราวในอดีตของทีมงานลุยผ่านเลนก็เพื่อเข้าใจบริบทของการตั้งบ้านแปลงเมืองจากอดีตจนมาถึงปัจจุบัน เรียนรู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสังคมในแต่ละช่วงเวลาอย่างถ่องแท้